ก็โอเคนะครับกับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ นี่เป็นช่อง marktvw นะครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของชีววิทยานะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของระบบสืบพันธุ์และการเจริญเติบโตนะครับ เป็นบทที่ 21 นะครับของม.ปลายนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนนะครับของม.6 เลยนะครับ ก็เรื่องของการสร้าง sperm นะครับ รวมถึงการสร้างไข่นะครับ ซึ่งอยู่ในทั้งเพศชายและเพศหญิงนะครับ อยู่ในการเจริญเติบโตนะครับ ซึ่งเริ่มแรกนะครับของการเจริญเติบโตนะครับเราต้องปูก่อนนะครับ ก็คือบทนี้นะครับ ผมจะมาเน้นเอาเรื่องนี้นะครับ เพราะเป็นอาจจะเป็นเรื่องที่ยากสุดนะครับในบทระบบสืบพันธุ์นะครับ ก็เริ่มกระบวนการสร้าง sperm นะจะมีนะครับเซลล์นะครับ เราลบอันนี้ทิ้งก่อน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับถ้าอยากจะดูคลิปสอนคลิปต่อไปนะครับ มาพูดถึงกระบวนการนะครับผมซูมให้ดูนะครับ เราจะสร้างนะครับตัว sperm ขึ้นมานะครับ นี่ผมสร้างมาละปึ๊บหัวแหลมๆหน่อย นี่คือ sperm ซึ่งตรงนี้นั้นจะเป็นส่วนหาง ผมเนี่ยจะลากให้ดู ส่วนนี้คือส่วนหาง จะลากให้ดู สีดำปึ๊บหางนะครับ ก็คือส่วนหาง ส่วนนี้คือส่วนลำตัว แล้วส่วนนี้คือส่วนหัวสามส่วนนี้นะครับเป็นส่วนสำคัญนะครับของ sperm ครับ ก่อนที่ sperm จะเข้าไปในเซลล์ไข่นะครับ sperm นะครับจะยังมีหางอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดไปฝังในนั้นนะครับ หางจะหลุดตอนที่ฝังในเซลล์ไข่นะครับก็มาเรื่องของอวัยวะของเซลล์ sperm นะครับ คือส่วนของมันนะครับ มันจะเรียกว่า มันจะมีส่วนหัวนะครับ ซึ่งส่วนหัวตรงนี้นะครับ มีส่วนประกอบ 2 อย่างนะครับ ก็คืออะโครโซมนะครับ ตรงนี้นะครับอะโครโซมนะครับจะเป็นส่วนที่อยู่เหนือนะครับ เหนือนิวเคลียสนิดนึงนะครับ ส่วนนิวเคลียสนะครับก็คือผมจะใส่เป็นสีเขียวๆไว้นะครับนี่จริงๆแล้วโคสีมันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ จะเป็นสีม่วงนะครับ แล้วถ้าเราลากออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ มันจะคืออะไรไหมครับ มันจะคือนิวเคลียสนะครับ ตรงนี้คือส่วนนิวเคลียสนะครับของอสุจินะครับนั่นก็จะมีส่วนตรงนี้นะครับ ที่เรียกว่าอะโครโซมนะครับอะโครโซมนะครับเป็นส่วนบริเวณปลายสุดนะครับของหัวมันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ลากยาวจนถึงตรงนี้นะครับ เหมือนเป็นอะไรพันๆอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของไมโทคอนเดรียในตัวนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมจะวาดแบบนี้ให้ดู ปึ๊บปึ๊บมันจะแบบยุ่ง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 ตรงนี้นะนี่เลยลืมไป นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าไมโทคอนเดรียนะครับ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการสร้างพลังงานนะครับ ถ้าอยากรู้บทนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของหายใจระดับเซลล์นะครับ ก็ ใครอยากให้สอนก็ลองมาเม้นดูนะครับ เรื่องหายใจระดับเซลล์ของม.ปลายนะครับ ไมโทนะครับ ไมโทคอนเดรียนะครับส่วนหางก็ไม่มีอะไรนะครับ คร่าวๆของส่วนหัวประมาณนี้แหละครับ ต่อไปคือมาเรื่องของเข้าเนื้อหาจริงๆที่เราจะสอนวันนี้นะครับ ส่วนแรกนะครับของ การสร้างเซลล์สืบพันธุ์ ซึ่งไอตอนเริ่มแรกนะครับ มันจะเริ่มจากเซลล์หนึ่ง ก้อนก้อนก้อนหนึ่ง ก้อนก้อนก้อนนั้นนะครับ จะมี ขนาดประมาณนี้ และตรงนี้นะครับจะเป็น 2N ถ้าใครไม่เข้าใจว่า 2N คืออะไรก็เหมือนกับ เซลล์สืบพันธุ์ชนิดนี้มันเป็นแบบ ดิพลอยนะครับ จะเป็นเซลล์สืบพันธุ์ที่มันมีจำนวน 2 อันนะครับ ใน 1 นะครับ เข้าใจง่ายๆว่าคือ 2N นั่นแหละครับ เราจะมี 2N และ 1N นะครับสำหรับ 2N จะเป็นแบบไหนนะครับ จะเป็นแบบ diploid นะครับ diploid นะครับคือ 2N ส่วน amploid นะครับ haploid นะครับ diploid amploid แต่มันจะต่างกันนะครับ ในเซลล์สืบพันธุ์สัตว์นะครับ มาต่อ spermatogenesis นะครับ กระบวนการสร้างครับ ซีดนะครับ อันนี้คือกระบวนการสร้างนะครับ spermatogenesis นะครับ ส่วนกระบวนสำหรับระยะแรกนะครับ คือที่เป็น 2N นะครับ คือ spermatogonium นะครับ ชื่อของมันก็คือ gonium นะครับ ก็คลิปนี้ผมมาสอนแบบในเมาส์ปากกาสอนนะครับอาจจะดีขึ้นหน่อยนะครับ อันนี้นะครับ spermatogonium นะครับ แบ่งออกมานะครับ เป็น 2 ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับก็ 2N เหมือนกันนะครับ ในช่วงระยะแรก แบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะครับ คือขนาดเท่ากันนะครับในการแบ่งเซลล์2ครั้งแรก2ครั้งแรกนี้แบ่งเท่ากันนะ ส่วนกระบวนเราจะเขียนเป็นสีหนึ่งสีเหลือง ไมโทคอนเดรียไมโทซิสนะครับ โอ้ยจางไป จางไปครับ นั้นก็เราก็สีเขียวดีกว่า ไมโทซิส ท่านผู้ชมคงจะรู้นะครับว่าไมโทซิสคือกระบวนการแบ่งเซลล์ตอนม.4 นะครับก็ เรื่องการแบ่งเซลล์นะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับไปทบทวนได้นะครับ ไมโทซิสนะครับได้มาเป็น 2n ระยะแรกของ 2n ที่ได้2อันนะครับก็คือแบ่งจาก 2n นะครับ เป็น 2n 2ก้อนนะครับเราได้มา2ก้อนแล้วนะครับ ระยะแรกนะครับ ที่ได้ 2n 2ก้อนนะครับก็คือ spermatocyte นะครับระยะแรก แต่ระยะแรกนะครับชื่อภาษาอังกฤษก็คือ primary นะครับ primary spermatocyte นะครับ spermatocyte นะครับมันคือ primary spermatocyte นะครับเป็นระยะแรกนะครับ ใครคุ้นกับคำว่า primary นะครับ primary ก็คือ เป็นระยะแรกนะครับเป็นระยะแบบ ปฐมภูมินะครับ ระยะปฐมภูมินะครับของ spermatocyte นะครับ spermatocyte มันก็จะได้ออกมานะครับ เป็นระยะที่ แบ่งเซลล์แบบไมโอซิสแล้วนะครับเปลี่ยนจากไมโทซิสเป็นไมโอซิสนะครับ ไมโอซิสนะครับระยะนี้จะเป็นไมโอซิสระยะ1นะครับที่มันมีระยะ1เพราะอะไรไหมครับ เพราะว่ามันจะมีระยะ2ไงครับถ้าเกิดไมโทซิสมันมีระยะเดียวก็เลยไม่มีเลข1ลงท้ายนะครับหรือว่าเลขโรมันนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการแบ่งเซลล์ขั้นที่เรียกว่า ได้ n เดียวออกมาเนี่ยเขาเรียกว่า secondary นะครับ เขาเรียกว่า secondary นะครับ ต่อนะครับสำหรับระยะต่อไปนะครับเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส2นะครับ ตรงนี้นะครับจะได้เป็น n เดียวนะครับ n เดียวนะครับอันนี้ก็ n เดียวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับเซลล์ที่ได้ออกมาทั้งหมดมี4เซลล์นะครับ ซึ่ง4เซลล์นี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนสภาพไปเป็น sperm ที่หลังนะครับก่อนอื่นเราก็ อันนี้เป็นไมโอซิส2อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ชื่อคุ้นๆไหมครับท่านผู้ชม ชื่อลงท้ายคำว่าทิดนะครับ จะเหมือนกับโคมาทิดนะครับ ซึ่งอยู่ในเรื่องของม.4 นะครับ เมื่อได้เป็นสเปอร์มาทิดนะครับ ทั้งหมด 4 อันนะครับ เปลี่ยนสภาพนะครับ กลายเป็น sperm นะครับ ป๊าบเปลี่ยนเป็น sperm เลย เปลี่ยนเลย sperm แล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เป็น 4 อันนะครับ มันก็จะเป็น sperm ที่มี N เดียว แล้วก็ N เดียว N เดียว N เดียวนะครับ แบบสมบูรณ์นะครับสำหรับระยะนี้นะครับ ก็คือเสร็จสิ้นครับ ต่อไปนะครับเรามาดูนะครับ ต่อไปก็คือเรื่องของเซลล์สืบพันธุ์เพศหญิงนะครับ ซึ่งสำหรับเพศหญิงจะต่างจากเพศชายแล้วก็ซับซ้อนกว่านะครับ สำหรับกระบวนการของสร้างเซลล์ไข่ของเพศหญิงนะครับ ระยะแรกนะครับ มันจะมีตั้งแต่รังไข่นะครับ ก็คือโอวารีนะเฝ้าลา จึงทำให้เธอนั้นมองข้ามไป ถ้าใครอยากเห็นผมร้องเพลงก็บอกผมได้นะครับ ระยะนี้นะครับเรียกว่า oogenesis นะครับ เป็นระยะกระบวนเขาเรียกว่ากระบวนการสร้างเซลล์ไข่นะครับ เรียกว่า oogenesis นะครับ เซลล์ oogonium นะครับ ซึ่งเราจะมาดูกันนะครับ ตั้งแต่การแบ่งเซลล์เซลล์ต้นกำเนิดนะครับ เป็นรูปภาพจะได้เข้าใจง่ายนะครับ แบบเมื่อกี้เลยนะครับ สีม่วงนะครับ เริ่มแรกนะครับ สเปอร์นะครับ oogonium นะครับจะไปติดสเปอร์ละ <laughs> มานะครับ ก็คือ oogonium นะครับ จะเป็นระยะที่เป็น 2N เหมือนกับเพศชายเป๊ะเลยครับ การแบ่งนะครับก็แบบเมื่อกี้เลยเป็น 2N เหมือนกันนะครับสองออกมา 2N นะครับ มันก็จะไม่มีอะไรนะครับ เหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่เหมือนเดิมก็เหมือนกับเพศชายเป๊ะเลย เป็นการแบ่งแบบไมโทซิสนะครับ ท่านผู้ชมน่าจะจำได้นะครับ แบบไมโทซิสนะครับ ต่อไปนะครับการแบ่งในนี้นะครับ มันจะ ชื่อของมันเมื่อกี้แน่นอนนะครับ ก็คือ oocyte นะครับ แต่ก่อนจะเป็น oocyte นะครับ มันจะชื่อว่า oogonium นะครับ oogonium นะครับ ตรงนี้นะครับ ระยะแรกชื่อ oogonium นะครับ แน่นอนนะครับ 2N คือ diploid นะครับ amploid คือ N เดียวนะครับ ก็ต้องจำไว้ให้ขึ้นใจนะครับ เหมือนเพศชายนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ที่ต่างกันตรงนี้นึงนะครับ ก็คือไมโทซิสระยะนี้นะครับ มันจะหยุด ระยะนี้นะครับ ไมโทซิสนะครับ ตรงนี้ มันจะไม่ได้มีแค่ไมโทซิสมันคือไมโทซิสและ ไมโอซิสนะครับ ไมโอซิสและไมโทซิสนะครับ จะหยุดที่ระยะนะครับ การแบ่งเซลล์ก็คือระยะโพรเฟสนะครับ และโพรเฟสนี้จะเป็นโพรเฟส 1 นะครับ ระยะนี้เลย ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดนะครับไข่นะครับ ถึงวัยเจริญพันธุ์นะครับ ผมจะกั้นเส้นนะครับ เส้นตรงนี้นะครับ เป็นเส้นบางๆนะครับ ซึ่งไอ้ถ้าเกิดไม่มียังไม่ถึงวัยเจริญพันธุ์นะครับ มันจะไม่แบ่งเซลล์ต่อนะครับ เจริญพันธุ์นะครับ ถ้าถึงระยะถึงวัยเจริญพันธุ์นะครับ ตรงนี้นะครับเซลล์นะครับ ส่งต่อมาเลยจนถึงตรงนี้นะครับ ก็คือเป็น 2N เหมือนเดิมนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ มันจะสามารถแบ่งได้ต่อนะครับ ออกมานะครับเป็น N เดียวนะครับ แต่ N เดียวนี้ครับจะต่างจาก N เดียวในเพศชายนะครับ ก็คือ N เดียวนี้นะครับ จะมีการ แบ่งออกมาเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ได้ชื่อแบบเดียวกันนะครับ ก็คือ polar body นะครับ ขนาดเซลล์นะครับ จะเล็กกว่าเซลล์อันนี้นะครับ นี่คือกำลังให้ดูนะครับ ว่าตรงนี้นะครับคือการแบ่งเซลล์นะครับ ปึ๊บปึ๊บ นะครับ อันนี้มันจะเป็นการแบ่งเซลล์ไปอยู่2ฝั่งนะครับ มันคือระยะ เมทาเฟสนะครับ หยุดที่ระยะเมทาเฟสนะครับ พูดถึงตรงนี้นะครับ ผมตรงนี้คือ นะครับ polar body นะครับ ระยะนี้เขาเรียกว่า polar body นะครับ polar body ตรงส่วนนี้เรียก polar body นะครับ อันเล็กๆนะครับ มันจะเซลล์เล็กกว่าฝั่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ใหญ่กว่านะครับ ฝั่งนี้เขาเรียกว่า oocyte นะครับ secondary oocyte นะครับ ระยะนี้คือระยะที่2ครับ ผมจะแยกออกมานะครับ ผมลืมเขียนนะครับ มันก็จะชื่อว่า primary นะครับ คล้ายๆของผู้ชายนะครับ พูดถึงการสร้างเซลล์ไข่ตรงเนี้ย ในระยะแรกนะครับ follicle เพิ่งเจริญนะครับ สำหรับ follicle นะครับคือสิ่งที่เอาไว้หุ้มนะครับ หุ้มส่วนของรังไข่นะครับ
เซลล์ไข่
ถ้าใครเข้าใจตรงส่วนข้างนอกมันนะครับ follicle คือส่วน รอบๆเซลล์ไข่นะครับ ที่มันหลุดออกมานะครับ แล้วมันจะเรียกว่า ประจันเดือนนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นส่วนระยะเดียวกันเชื่อมต่อกันนะครับ ในเซลล์ไข่นะครับ ตรงนี้คือ follicle ไปต่อนะครับในระยะต่อไป ตรงนี้นะครับเมื่อมันถึงระยะ secondary oocyte นะครับที่ผมบอกไปคือแบ่งออกมาเป็น polar body แล้วก็ secondary oocyte นะครับก็คือ มันเป็นถึงจุดที่ กลายเป็นระยะที่2นะครับของ oocyte นะครับ follicle ครับมันเจริญเต็มที่แล้วนะครับ อันนี้คือล้อมรอบเหมือนกันนะครับในระยะที่ 1 เข้าที่2นะครับ ต่อไประยะที่3นะครับ ผมขอล้อมรอบนะครับหนาขึ้นนะ ล้อมรอบแบบสมบูรณ์แล้วแหละนี่ เต็มที่แล้วนะครับ นั่นคือเลยในระยะโอไซต์ระยะที่2นะครับ เจริญเต็มที่แล้ว แล้วมันจะมีช่วงต่อนะครับซึ่งที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้นะครับคือ ระยะที่จะเป็นไมโอซิสนะครับ ไมโอซิสและไมโอซิสตรงนี้จะเป็นไมโอซิส1นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ และไมโอซิส2 ซิส2แล้วก็ไมโอซิส1นะครับ ตรงนี้นะครับมันจะหยุดที่ระยะแอนาเฟสนะครับ เห็นไหมครับว่า ตรงส่วนตอนแรกนะครับที่ยังไม่เจริญพันธุ์นะครับตรงนี้นะครับมันไปหยุดที่ระยะ โพเฟสนะครับ แต่อันนี้หยุดที่ระยะแอนาเฟสนะครับ และถ้าเกิดแบ่งออกมาเป็น N เดียว2อันแล้วทำไงต่อนะครับก็ถ้าเกิดมันมีการตกไข่นะครับมันจะไปต่อเลยนะครับในระยะสุดท้ายแล้วนะครับก่อนจะแบ่งออกมาเป็น เซลล์ไข่ที่ได้รับการผสมนะครับตรงนี้นะครับจะตกไข่นะครับเมื่อตกไข่ ครับ ตรงนี้นะครับก็จะได้เป็นเซลล์นะครับ เซลล์ตรงนี้นะครับก็จะมี ตัว sperm นะครับ วาดใหม่ก่อน ตัว sperm เข้ามาเจาะรังไข่แล้ว แล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็น คล้ายๆนะครับ เนี่ยครับเขาคือเรียกว่าระยะนี้นะครับ มันก็คือ เป็นระยะที่ได้ผสมแล้วนะครับ ต่อไปนะครับมันแบ่งเซลล์ต่อนะครับ ได้2อันเหมือนเดิมนะครับ อันต่อไปนะครับจะได้ N เดียวเหมือนกันนะครับ แต่จะมีอันนึงนะครับ เหมือนกันแรกเลยคือ มันจะเป็น polar body นะครับ อีกอันนึงก็จะเป็น N เดียวเหมือนกันนะครับ ก็คือ อันนี้เป็นเซลล์ไข่ที่ได้รับการผสม นะครับ อันใหญ่ๆนะครับ ส่วนอันเล็กนะครับคือ polar body นะครับ อันแรกนะครับ มันเป็นอันนี้คืออันที่2นะครับ นี่อันแรก อันนี้ที่2 อันนี้คือได้รับการผสมเรียบร้อยนะครับ เป็นไมโอซิส แบ่งแบบไมโอซิสนะครับ สำหรับตัว follicle นะครับ ผมจะย่อให้ขนาดให้ลงนะครับ ปูนเต็มที่นะครับ หลังจากนั้น follicle นะครับจะแตกออกนะครับ แตกออกเลย ปึ๊บแตกออกไงก็ตามเถอะ แต่มันออกมาปุ๊บ นี่ล้อมรอบอีกอันนึง มันแตกออกมาแล้ว ในระยะนี้นะครับก็คือตรงช่วงที่มันตกไข่นะครับ พอดีเหมาะเจาะกับตรงนี้นะครับ ตรงที่แบ่งเป็นไมโอซิสนะครับ ตรงนี้นะครับ ในช่วงที่ ผสมแล้วนะครับ มันจะกลายเป็น corpus luteum นะครับ เหมือนกับอะไรที่อย่างเหมือนดอกไม้นะครับ corpus luteum ออกมาแล้ว นี่คือตกไข่ นะครับ ถ้าเกิดตรงนี้นะครับ มันไม่มีการตั้งครรภ์นะครับ คอริเปียม corpus luteum มันจะสลาย มันจะอะไร มันจะเป็นเหมือนกับ เหมือนดอกไม้ ครับ corpus luteum นะครับ มาจนถึงตรงนี้ก็คือสลายเลยนะครับไอตัว corpus luteum นะครับ นั่นคือถ้ามันไม่ได้รับการผสม ส่วนนี้นะครับได้รับการผสมแล้ว นะครับ ไฮไลท์เลยนะครับ ไฮไลท์ตรงระยะสำคัญก็คือตรงนี้ครับ การเปลี่ยนแปลงของมันนะครับ มันจะใช้การแบ่งแบบไมโทซิสและไมโอซิสนะครับ หยุดที่แอนาเฟสนะครับ ในระยะจาก primary oocyte นะครับ กลายเป็น secondary oocyte นะครับ แล้วเป็น N เดียวนะครับ เดี๋ยวจะมาทวนใหม่นะครับ เพื่อท่านผู้ชมเผื่อบางคนยังงงอยู่นะครับ ผมจะไฮไลท์ ก็คือสำหรับการแบ่งเซลล์ก็จบเท่านี้นะครับ เราจะมาทดสอบกันนะครับ แต่ผมจะลืมอีกหนึ่งอย่าง หมายความว่าถ้าเกิดไอตัวเซลล์ไข่ไม่ได้รับการผสมนะครับ ภายใน 24 นะครับ ชั่วโมงนะครับ ไม่ได้รับผสม ถ้าไม่ได้รับผสมใน 24 ชั่วโมงนะครับ oocyte นะครับ ระยะที่ 2 OI 2 จะสลายนะครับ ไฮไลท์สีแดงไว้นะครับ มานะครับ มาทบทวนตั้งแต่แรกนะครับ sperm นะครับ จะมีส่วนประกอบคือหางลำตัวหัวนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ ส่วนลำตัวนะครับ จะมีส่วนประกอบเป็นไมโทคอนเดรียนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เอาไว้ในการใช้พลังงานต่างๆนะครับ ในกระบวนการหายใจระดับเซลล์นะครับ ส่วนหัวนะครับ จะมีนิวเคลียสนะครับ เป็นส่วน head นะครับ ก็คือหัวนิวเคลียสแล้วก็อะโครโซมอยู่ด้านหน้านิวเคลียสอีกทีนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ มาเริ่มระยะแรกนะครับ spermatocyte นะครับ spermatogenesis นะครับ อันนี้นะครับ มันมีระยะแรกคือ spermatogonium นะครับ spermatogonium นะครับ เป็น 2N นะครับ เป็นแบบ diploid นะครับ 2N นะครับ ส่วน amploid เป็น 1N นะครับ ต้องจำไว้นะครับ ระยะ spermatogonium นะครับ แบ่งออกมาเป็นไมโทซิสและไมโทซิสนะครับ เป็น 2N เหมือนเดิมนะครับ 2 อันนะครับ ได้ 2 อันออกมา ไอ้2อันนี้นะครับ เขาจะเรียกว่า primary spermatocyte นะครับ ตรงนี้ spermatocyte นะครับ ก็จะแบ่งออกมาด้วยวิธีการไมโอซิสครับ เมื่อกี้ไมโทซิสนะครับ มาเป็นตอนนี้เป็นหลังจากที่เป็นระยะแรกนะครับ แล้วแบ่งมาเป็นระยะที่2นะครับ เรียกไมโอซิสนะครับ ไมโอซิสคือการแบ่งนะครับ แล้วแบ่งออกมานะครับ เป็น N เดียวนะครับ N เดียวนี้เขาเรียกว่า amploid นะครับ นะครับ N เดียวนะครับ แล้วเมื่อการแบ่งต่อนะครับ หลังจาก N เดียวนะครับ แบ่งนะครับในระยะ secondary spermatocyte นะครับ spermatocyte นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ แบ่งแบบ meiosis 2 นะครับ ก็คือเมื่อกี้ meiosis 1 มานี้ meiosis 2 นะครับ กลายเป็นนะครับ spermatid นะครับ spermatid แล้วนะครับ ชื่อคล้ายกับ โครมาทิดนะครับ เป็น N เดียวนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมันเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไปเป็น sperm นะครับ นี่แล้วเราก็ได้ sperm ออกมานะครับ ก็จบแล้วครับสำหรับผู้ชายมีนิดเดียว ส่วนผู้หญิงนะครับ การสร้างไข่นะครับ จะเรียกการผสมทั้งหมดนะครับ หรือเรียกในกระบวนการนะครับ เรียกว่า OO นะครับ oogenesis นะครับ ซึ่งระยะแรกนะครับเป็น 2N นะครับ oogonium นะครับ แบ่งออกมาเป็น 2N เหมือนกันนะครับ เป็น 2 อัน แล้วไอ้ตอนการแบ่งนี้นะครับ จะเป็นแบบไมโทซิสและไมโอซิสนะครับ แต่ตอนแรกนะครับ มันจะไปหยุดที่ระยะโพเฟสนะครับสำหรับระยะนี้นะครับ ถ้าไม่ได้ถึงวัยเจริญพันธุ์ครับ ก็คือไม่ถึงวัยที่เป็นสาวนะครับ มันก็จะยังไม่แบ่งต่อนะครับ แค่นั้นครับ ก็คือมันจะหยุดที่ระยะโพเฟสนะครับ แล้วก็ไอ้ตรง follicle นะครับ ในระยะนี้นะครับ ที่แบ่งออกมาแล้วเขาเรียกว่า primary oocyte นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะเป็น follicle เริ่มล้อมรอบแล้วนะครับ ส่วนวัยเจริญพันธุ์ ถ้าสมมุติว่าเข้าวัยเจริญพันธุ์นะครับ primary oocyte นะครับ จะแบ่งออกมาเป็น N เดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ N เดียว 2 อันนะครับ ซึ่งระยะนี้นะครับจะเป็น secondary oocyte นะครับ ไอ้ก้อนใหญ่ๆนะครับ ก้อนเล็กเรียกว่า polar body นะครับ จะเป็นแบบ polar body อันแรกนะครับ ก็ให้เป็น 1 ไว้ก่อน ส่วน meiosis 1 และ mitosis 2 นะครับ อยู่ที่ anaphase นะครับ คือหมายความว่าระยะนี้นะครับจาก 2n กลายเป็น 1n เนี่ย ตรงนี้จะถ้าเกิดไม่ได้รับการผสมพันธุ์นะครับ หรือไม่ได้เซลล์ไข่ไม่ได้รับการให้ sperm เข้าไปนะครับ ก็จะหยุดที่ anaphase นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดได้รับการผสมพันธุ์นะครับ หรือว่าได้รับการตกไข่นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันจะกลายเป็นระยะนี้นะครับ ซึ่งถ้าได้รับผสมตรงนี้ก็ยังเป็น n เดียวเหมือนเดิมนะครับ ผมลืมเขียนปุ๊บ n เดียว และมันก็จะได้การแบ่งแบบไมโอซิสต่อ ไมโอซิสนี้นะครับ แบ่งออกมาเป็น polar body 2 นะครับ หลังจากนั้นผสมแล้วผสมไข่ได้ n เดียวเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็น secondary oocyte นะครับ แต่ได้รับการผสมแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็น embryo ต่อไปนะครับ เป็นตัวอ่อนต่อนะครับ ส่วนไอ้ตรง follicle นะครับ ตั้งแต่ระยะ secondary oocyte นะครับ ตรงนี้นะครับ มันล้อมรอบเรียบร้อยแล้วครับ รอบแล้วล้อมรอบตัว เซลล์ไข่นะครับ ฟอลลิเคิลล้อมรอบสมบูรณ์แล้ว ต่อไปก็คือพอตกไข่ปุ๊บ ฟอลลิเคิลนะครับก็แตกออกมานะครับ พอมันแตกออกนะครับ มันแตกออกนะครับ ก็ถึงระยะตกไข่นะครับ เปลี่ยนจากฟอลลิเคิลกลายเป็นคอร์ปัสลูเทียมนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้รับการผสมนะครับ คอร์ปัสลูเทียมจะสลายนะครับ แล้วถ้าไม่ได้ผสมภายใน 24 ชั่วโมงนะครับสำหรับ sperm นะครับ มันก็จะทำให้โอโอไซต์ระยะที่ 2 สลายไปเลยนะครับ ก็คือตรงระยะนี้นะครับ ระยะนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมพยายามสอนนะครับ ให้ท่านผู้ชมเข้าใจนะครับ ในเรื่องบทเรียนการสืบพันธุ์ โดยเฉพาะกระบวนการนะครับ การสืบพันธุ์นะครับ หรือการแบ่งเซลล์นะครับ มันคือกระบวนการเติบโตของ เซลล์ต่างๆนะครับ การแบ่งเซลล์นะครับ แล้วได้ออกมาครับจนผสมครับ กลายเป็น embryo นะครับ ก็คือกระบวนการพวกนี้นะครับ ก็ใครคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับแล้วชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ช่องผมนะครับถึง 10,000 นะครับ ก็ ใครคิดว่า เป็นบทเรียนที่ดีนะครับ ก็อย่าลืมเม้นต์นะครับ ให้กำลังใจด้วยนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมก็ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสอนอะไรต่างๆนะครับ ขอให้เม้นบอกนะครับ อยากให้สอนเรื่องอะไรในบทอะไรครับ แต่ถ้าสอนทั้งบทเลยมันจะใช้เวลานานครับ ก็ต้องรอดูนะครับ ประมาณนี้ครับ บ๊ายบายครับท่านผู้ชม